สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับผม มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพาไปอาหารอีสานแซ่บๆเลยนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดแกง หน่อไม้ส้มใส่ปลาขาวนานะครับพี่น้อง หรือแกงปลาขาวนาใส่หน่อไม้ส้มนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม เริ่มต้นด้วยนะครับตำพริกแห้งให้ละเอียดละเอียดนะพี่น้องนะครับ เริ่มต้นด้วยตำพริกแห้งนะพี่น้องเนาะ ตำพริกแห้งเริ่มละเอียดแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็เสียวในส่วนของ รากผักชีนะครับหรือฮากผักชีนั่นเองเด้อพี่น้องเด้อใส่ลงไปนะครับตำให้ละเอียดละเอียดนะพี่น้องเนาะนะครับรากผักชีหอมเนาะพี่น้องนะครับตำละเอียดแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็เสียวในส่วนของกระเทียมนะครับใส่ลงไปแล้วก็ตามไปด้วยนะครับ หัวหอมแดงนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ตำให้ละเอียดครับพี่น้องนะครับ เครื่องทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับเฮาสิบ่ตำเอาจั่งซี้ก็ได้เนาะพี่น้องนะครับ เปลี่ยนเป็นไปปั่นเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่มักผู้ใดมันนะครับเนาะ ตำตุลไปตุลมาแหน่ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มละเอียดแล้วนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมี กะสิไปข้างหม้อนะครับคั่วเครื่องแกงซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้นะครับเนาะตำเครื่องแกงละเอียดแล้วนะครับ พี่น้องครับ เบิ่งหน้าตาเครื่องแกงของเราเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าเป็นตาแซ่บตานัวขนาดใดจั่งใดเนาะพี่น้องนะครับ เอาเรียบร้อยแล้วไปข้างหม้อนะครับ เปิดไฟนะครับและแล้วก็ในส่วนของเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ ใส่ลงไปครับพี่น้องนะครับ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะครับ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเทน้ำใส่แหน่จักหน่อยนะครับเนาะ เนื่องจากว่าเฮ็ดจั่งซี้นะครับหม้อเวลาคั่วเครื่องแกงนี่มันจั่งสิบ่ไหม้เนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งสิหอมๆเลยนะครับ คั่วตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาให้มันหอมๆจนกว่าน้ำสิแห้งเนาะพี่น้องนะครับ คนไปคนมานะครับ ระหว่างนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของตะไคร้นะครับเนาะใส่ลงไปนะครับผู้ใดมีใบมะกรูดก็ใส่ใบมะกรูดนำก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่อยากใส่ตอนใดก็ได้นะครับใบมะกรูดกับตะไคร้นะครับ คนตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาเนี่ยน้ำก็เริ่มแห้งแล้วเด้นะครับเนาะ คนตุลไปโอ้ยหอมเริ่มหอมแล้วครับเครื่องแกงบัดนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาในส่วนของ น้ำก้นโคกนะครับเนาะมาเติมลงไปนะครับ เติมน้ำก้นโคกลงไปแล้วถ้าคิดว่ามันยังบ่พอมันยังน้อยอยู่นะครับเนาะเราก็เติมน้ำขวดเพิ่มลงไปนะครับน้ำกินเพิ่มลงไปอีกนะครับ ระหว่างนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิทาให้มันเดือดนะครับพี่น้องน้ำเริ่มเดือดก็เอาเสียวหน่อหน่อไม้ส้มนะครับใส่ลงไปนะครับใส่หน่อไม้ส้มลงไปแล้วก็ตามไปด้วยหัวหอมแดงนะครับที่เราบ่ได้โขลกเนาะพี่น้องแล้วก็ตามไปด้วยพริกลูกโดดนะครับใส่พริกลูกโดดลงไปแล้วก็ตามไปด้วยใบมะกรูดนะครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็คนนะครับเอาเครื่องใส่เครื่องทุกอย่างเข้าลงไปแล้วนะครับพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิคนให้มัน ทั่วๆกันนะครับพี่น้องเนาะนะครับน้ำเริ่มเดือดทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มสุกแล้วนะครับพี่น้องบัดนี้นะครับเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีก็เสียวในส่วนของปลานะครับปลาขาวนาบ้านเฮาแล้วนะพี่น้องใส่ลงไปเลยนะครับ เต็มตะกร้าหนึ่งมื้อนี้นะครับเนาะใส่ลงไปทั้งเบิดเลยนะครับช่วงแรกนะครับอย่าเพิ่งคนเนาะพี่น้องเนาะกดๆลงให้จมน้ำก็พอแล้วนะครับอย่าคนเพราะว่า ถ้าใส่ปลาลงไปแล้วคนเลยเนี่ยมันสิคาวมันสิบ่แซ่บเนาะพี่น้องเนาะปรุง ขึ้นก็ยากนะครับเอาบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างสุกเบิดแล้วปลาก็สุกแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาปรุงนะครับเริ่มต้นด้วยน้ำปลาแดกปรุงต้มตราแม่บุญล้ำเนาะพี่น้องเนาะ ปรุงอิหยังก็แซ่บนะครับพี่น้องลองไปซื้อมาปรุงเบิ่งนะครับเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปรุงตามไปด้วยนะครับน้ำปลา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 เนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะครับสุดท้ายในการปรุงมื้อนี้ก็สิเป็นในส่วนของผงนัวหรือผงเอลซ่านั่นเองเด้อพี่น้องนะครับ ใส่ผงนัวลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับก่อนนี่เราก็ต้องมา ใส่ผักนะครับแล้วผักนั่นก็จะเป็นผักหัวหอมแดงใส่ลงไปซะก่อนนะครับแล้วก็สิตามไปด้วยผักชีหอมนะครับเนาะ แล้วเราใส่ลงไปแล้วเราก็สิมาคนให้มันเข้ากันนะพี่น้องเนาะคนปลาอิหยังต่างๆอย่าเพิ่งคนแรงนะครับเดี๋ยว ปลามันสิหมุนสิบ่แซ่บเนาะพี่น้องนะครับค่อยๆคนเอานะครับค่อยๆปิ้งค่อยๆคนเอานะครับเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิมาชิมเบิ่งนะครับว่ารสชาติที่พ่อบ้านหุ่นหมีปรุงไปนั่นนะครับสิได้ปรุงหยังเพิ่มบ่นะครับหรือสิได้เติมหยังเพิ่มบ่เนาะพี่น้องเนาะจางหรือเค็มนะครับเนาะ แซ่บแล้วนะครับบัดนี้นะครับพี่น้องพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิเอาผักอีตู่นะครับเนาะมาใส่ลงไปนะครับใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับพี่น้องแกง หน่อไม้ส้มนี่สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผักอีตู่กับพริกลูกโดดนะพี่น้องเนาะ สิแซ่บบ่แซ่บก็ขึ้นอยู่กับสองตัวนี้ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องนะครับเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะพ่อบ้านหุ่นหมีใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็คนเข้ากันดีแล้วนะครับบัดนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็สิปิดไฟนะครับเนาะนำไปเทใส่กระแบะนะครับเมนูนี้เนาะพี่น้องสิกินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวสวยก็ดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับลองไปเฮ็ดตามเบิ่งนะครับเนาะเอาคลิปนี้นะครับพ่อบ้านหุ่นหมีฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนถ้าเบิ่งว่าคลิปต่อไปพ่อบ้านหุ่นหมีสิเฮ็ดหยังให้กินให้เบิ่งให้ชมหรือสิพาไปเที่ยวทางไหนจั่งใดนะครับพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจกันครับพี่น้องขอบคุณครับสวัสดีครับ